ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอ สวัสดีนะคะ คณะทีมวิทยากรนะคะของค่ายซับใต้ ทีมมัคคุเทศก์นะคะที่ได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนมานะคะทีมคุณครูจากกัลยาณีศรีธรรมราชนะคะหกท่านที่มาเป็น เกราะป้องกันพวกเราเพื่อที่จะประคับประคองพวกเรานั้นให้ได้รับในสิ่งที่ควรจะได้รับนะคะตลอดการ อยู่ค่าย สเต็มนะคะณสถานที่นี้นะคะอยากจะบอกกับนักเรียนว่าแม้ว่าครู ไม่ได้สอนพวกเรานะคะในระดับ ชั้นม หนึ่ง ม สอง ที่ที่ผ่านมานะคะแต่ก็ได้เฝ้าดูแล นะคะพวกเราเฝ้า ดูในส่วนของการจัดกิจกรรมต่างๆว่าทำอะไรถึงไหนอย่างไรนะคะอยากให้พวกเราภาคภูมิใจที่สุดนะคะสำหรับพวกเราทุกคนที่ได้มาเยือนณสถานที่นี้ได้มาเข้าค่ายทำกิจกรรมที่นี่แม้ว่าเราจะเป็นนักเรียนภาษาแต่ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนี่คือชีวิตประจำวันที่เราจะต้องเรียนรู้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเห็นหน้าพวกเราในวันนี้ก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะที่พวกเราจะได้นำสาระต่างๆที่เราได้รับจากค่ายสามวันสองคืนไปใช้ประโยชน์ในการศึกษาระดับสูงต่อไปนะคะโดยเฉพาะในระดับชั้นม สาม นะคะก็มีเรื่องราวเหล่านี้โดยเฉพาะด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ฐานปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะคิดว่า ทุกคนคงประทับใจนะคะ นะคะเมื่อกี้ได้ทำแบบประเมินนะคะก็ในส่วนตัวเองนะคะที่ เรายังไม่ค่อยทราบไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้เรียนรู้แต่ก็อยากจะทราบก็คือเรื่องใหม่นะคะก็อยากให้ให้ให้พยายามได้ในส่วนของคาร์บอนเครดิตนะคะ สำหรับนักเรียนอาจจะลึกลงไปนะคะแต่ก็ในทีมของเอ่อการให้ความรู้ของทีมวิทยากรก็ยอดเยี่ยมมากแต่ว่าเวลาเราอยากจะรู้จริงทำจริงนั้นก็คือเราไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือนะคะที่จะใช้ในการวิเคราะห์ว่า ต้นไม้ที่เราปลูกต้นนี้เนี่ยให้คาร์บอนเครดิตเท่าไหร่เรายังอาจจะไม่พร้อมในเรื่องของอุปกรณ์นะคะอันอันนี้คือในส่วนตัวที่ที่ยังอยากจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปนะคะหลังเกษียณจะได้นำความรู้นั้นถ่ายทอดไปสู่ชุมชนต่อไปได้นะคะก็อยากจะให้พวกเราปรบมือให้กับทีมวิทยากรดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะอย่างมากนะคะแล้วก็คาดหวังว่าคราวต่อไปเราจะได้มาเยี่ยมเยียนท่านอีกขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณครู